ทางอบจ.จังหวัดสงขลาครับร่วมกับ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลาและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้ลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวครับแล้วก็เตรียมที่จะยกระดับรองรับการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมนะครับชายฝั่งวิถีใหม่ที่เรียกว่า Coastal Tourist ติดตามครับ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วย นายอุทรสุทธินิมิตร ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลา นายอุดรนามเสนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย และนางสาวภพพรทองคณารักษ์ผู้อำนวยการกองผังเมืององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมกันลงพื้นที่นะครับเพื่อทำการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวอำเภอเมืองสงขลา โดยทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันดำเนินการปรับปรุงท่าเทียบเรือสร้างโป๊ะลอยน้ำซึ่งจะเป็นเส้นทางการศึกษาธรรมชาติและพันไม้ รวมทั้งทางเชื่อมต่อผาสีชมพูพร้อมทั้งการจัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบนเกาะด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เพื่อดำเนินโครงการพัฒนากำลังคนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมรองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวชายฝั่งวิถีใหม่ Coastal นะครับ Tourist พัฒนาต้นแบบชุมชนและระบบการบริหารจัดการการท่องเที่ยวชายฝั่งอ่าวไทย ตามนโยบายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโครงการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา1อำเภอ1แหล่งท่องเที่ยวครับ ซึ่งก็จะเป็นการสอดคล้องกับโครงการป่านันทนาการ เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจและศึกษาเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 13 สงขลา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวครับโดยปัจจุบันนี้นะครับมีปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเยี่ยมชมเกาะหนูเกาะแมวเดือนละประมาณ 2,000 คนเลยทีเดียวครับนั่นก็เรียกได้ว่านะครับ นอกจากนางเงือกทอง ชายหาดสมิลาชายหาดชลาทัศน์ที่คนสงขลาและคนใกล้เคียงและส่วนใหญ่ครับถ้าพูดถึงนางเงือกทองก็จะรู้จักกันและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้นะครับจะเรียกว่าเป็น signature ของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับเป็นตราสัญลักษณ์เป็นแบรนด์เลยก็คือเกาะหนูเกาะแมว เมื่อสัก10 ปีที่ผ่านมาผมก็เคยได้มีโอกาสครับเข้าไปเยี่ยมชมนะครับบรรยากาศที่เกาะหนูมาแล้วนะครับ แล้วก็เห็นนะครับว่าทิวทัศน์ต่างๆชายหาดรวมไปถึงเกาะแก่งเล็กๆนะครับที่อยู่ชายหาดของเกาะหนูกับเกาะแมวเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่น่าจะสนับสนุนกระตุ้นนะครับให้มีการเสริมสร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าจากชายฝั่งไปที่เกาะหนูเกาะแมวก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับสมควรที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่และก็ให้เกิดความยั่งยืนของสำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะถือว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเกิดมาสิ่งที่เป็นอยู่ในพื้นที่จังหวัดของเราเนี่ยนะครับสมควรอย่างยิ่งที่จะมีการพัฒนาให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่แล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับนอกจากใน1ปีนี่นะครับใน1เดือน ที่มีการสำรวจแล้วนะครับว่าประมาณ 2,000 กว่าคนบางทีเราก็สงสัยนะครับว่าเขาจะเดินทางไปยังไงแล้วก็มีการกระตุ้นให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเกาะหนูเกาะแมวยังไงเพราะมีรายละเอียดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสมควรที่จะมีการพัฒนาอย่างยิ่งและก็ต่อเนื่องด้วยนะครับ